ได้เลยรัม
น้าจะไปไหนอะ
ฉันจะ save เบอร์ในไว้
น้า save ว่าอะไร
save ว่ารัมนะ
น้าต้อง ถ่ายมาให้ฉันดูด้วยนะว่าน้า save ไว้ว่าอะไรถ้าฉันเห็นว่าน้าไม่
ถ้าเกิดว่าฉันถ่ายแล้วฉันจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะตอนนี้ฉันยังไม่ปวดนะ
ฉันหมายถึงถ่ายรูปหน้าจอน่ะนะ
จะให้ถ่ายอย่างอื่นด้วยไหม
ถ่ายอะไรนะ ไอ้จ้อนน้าเหรอ
ไปเร็วน้องงาช้างของพี่
ไว้ตรงนู้น
นะ <laughs> นั้นบอกเป็นงาช้างไม่ได้นะ
เมโลหำหยอยมัว
อุ๊ยแรงมาก หนูจะเอากบไปให้นากิน
ไอสัตว์มึงไม่ต้องมาเลยนะไอเหี้ย
อุ๊ย
เอาไอเหี้ยปออยู่ ไอเหี้ยบิลลี่อยู่
โอ้
ครับนะ
เฮ้ยรณภพมึงอยู่ไหน
ครับอยู่บ้านครับนะอยู่บ้าน
กูรู้ไอสัตว์อยู่บ้านมึงก็ต้องอยู่บ้านสิไม่งั้นมึงจะเข้าเมืองได้ไง
ไม่ใช่ บ้านดูไว้ไงบ้านดูไว้
มึงโง่ปะเนี่ย
นะ นะจะด่าทำไมเนี่ยผมงงที่โทรมาถามผมโทรมาด่าเนี่ยสงสัยละ
เดี๋ยวนี้ด่าไม่ได้ถูกต้องไหมมึงซีโตใช่ไหมฮะ
ผมไม่ได้ซีโต
มึงซีโตแล้วมึงปิดโรงพยาบาลไหมกูถามก่อน
ผมซีโต๊ด นะ จะไปปิดโรงพยาบาลทำไมล่ะครับเนี่ย
ชอบใช่ไหมปิดโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่เคยปิดโรงพยาบาลครับนะ
อ๋ออยู่ถึงกี่โมงบ้านอ่ะ
อันนี้ ก็ยังอยู่ยืนคุยกับเรื่อยๆครับตรงนี้
เดี๋ยวแวะไปยินคุยเรื่องอะไรอ่ะมีอะไรให้เสือกป่ะ
ครับนะ ยืนคุยไปเรื่อยครับ
กูเบื่อมากเลยว่ะ
ไม่ตอนนั้น เบื่อเลยเหรอใช่ว่าเบื่อเลยเหรอ
ใช่กูว่ากูจะย้ายเกมเล่นมึงคิดว่าไง
อันนี้นะน้ามาบ้านผมดีกว่านะมาบ้านผมดีกว่า
ฮะ
ผมดีกว่าตรงนี้อย่างที่บังก็อยู่พี่หลงก็อยู่
ไอ้บางอยู่กูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยกูกลับ
แบงก็อยู่ดูเต็มเลย ทำไมอ่ะ
ฮะ มันไอ้เหี้ย
พี่ไม่อยากเจอบังเหรอ
มันรับหลังกูทุกตัวสองตัวนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครรับหลังพี่อ่ะพี่มานี่มาบ้านเลยพี่
มันรับหลังกู
นี่
จริงไอ้เหี้ยมึงเชื่อป่ะไอ้สัตว์มันด่าในใจมันก็ด่าลึกๆมันก็ด่ากูบ้ากามพวกเหี้ยเนี่ย
ลึกๆก็ด่าเลยเหรอ
เออ
บังพี่น้าบอกว่าลึกๆพี่ก็ด่าเขาอะ <laughs> น้ามาบ้านดิน้ามาบ้านดิ เท่าไหร่บัง
ราคาไหนก็โอเวอร์ไง
เท่าไหร่วะ
50,000อ่ะ
ผมขอเข้าไปกดเงินได้ไหมครับ
แล้วเงินเข้าใครเนี่ย
เดี๋ยวกูรับเองค่าอะไรครับเนี่ย
เอาดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีผมไปแก๊งผมมันไปเจอที่แคปเหมือนว่ามีโจรมั้งแล้วรถมันจอดอยู่เพื่อนผมก็เลยเก็บมาให้ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วจะเป็นค่าฝากรถไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราดูแลให้อย่างดี
50,000ไหมใช่ไหมครับ
โอ้โหค่าฝากรถ50,000มีหน้าเขาถึงด่าพวกมึง
เดี๋ยว ผมขอใช้ตู้กดเงินหน่อยนะครับ
นะ
มาเลยเข้าเงินเข้ากูเนี่ยมาจบไม่มีใครเอากูเอง
ว่าไงสนุปคุณพ่อว่าไงครับ
สรุปยังไงครับกับลูกผมอะ
บาไปเอาเงินมาดิ ไม่เกี่ยวกับไอ้คิมบิลลี่เลย
ลูกผมเชื่อไหมเข้าเมืองมาไม่ทักหาผมนะแต่ไปอยู่กับน้า
น้าสวัสดีครับ
น้าว่าไง
ไม่คือเขาแบบเขาก็ไม่ได้เอากูหรอกจริงๆ กูแล้วก็เศร้าอ่ะ
แล้วผมบอกว่า
แต่คือไม่กูก็ไม่ได้มีปัญหานะเพราะว่ากูคิดจะเอาเขาเขาไม่ต้องเอากูก็ได้
ทักมา
ถูกไหม
โอ้น้ารู้ก็ รู้
ฟังพี่บิลลี่บอกว่าไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกกูเก็บเอง
ไอ้มึงด่าไอ้บางเพื่ออะไรอ่ะ
โอเค เฮ้ยพี่ไก่น้ำมูลหอยไปเร็ว
ไอ้เป๊
มันเอาอีกแล้วเหรอ
ไอ้เชี่ยหลังเนี่ยไอ้สัตว์
กันมากันมาเวทกันมา
เบาพี่เบา
เปล่าไปแล้วพี่
421
ไอ้เป๊ไปกูไอ้แปด
ไม่มีรถ ไม่แล้วใครเอา34ไปใช้ไว้ไอ้เหี้ย
สวัสดี อัครเดชนั่นนายใช่ไหม
อุ๊ย น้าอีกแล้วเหรอ
สวัสดีอัครเดชนายมาทำอะไรตรงนี้น่ะ
ฉันมารอเพื่อนอ่ะน้าทำไมเมื่อไหร่น้าจะเลิกเรียกฉันอัครเดชทุกคนเรียกฉันอัครเดชตามน้าไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันบอกว่าฉันชื่อลำนะเมื่อไหร่น้าจะเลิกเรียกฉันอัครเดช
ก็เธอชื่อลำนั่นแหละฉันก็เลยสงสัยนะว่ามันชื่อรำจริงๆหรือว่ามันเป็นลำนะ
น้าอยากเห็นไหมไปดูกับฉันในห้องไหมล่ะ
ฉันอยากเห็นมากเลยว่าแต่ ลำมีสามีหรือยังนะ ฉันไม่อยากเบ้าตาแตกอีกข้างนึงนะ
<laughs> ฉันยังไม่มีแต่มีคน
ขอได้75ดวงครับมีคนคุยงั้นเหรอ
นับไหมนะ
ไม่ทราบว่าพอจะบอกชื่อได้ไหมว่าใครคุยกับเจ้าอยู่
ไม่รู้ว่าฉันคุยคนเดียวหรือว่าฉันคุยกับเขานะ นะพอเข้าใจไหม
เป็นอาการคิดไปเองถูกต้องไหม
นั่นสิ
ฉันว่าน่าจะ มีคนคุยแหละ ดูจากการแต่งกายแล้วไม่ใส่กางเกงด้วยผู้ชายทั่วไปน่าจะชอบนะ
ไม่ใส่กางเกงฉันใส่นะมันเป็นกางเกงขาสั้นอ่ะ
ที่มันสั้นเกินไปจนมองไม่เห็นแล้วนะ
อ๋อเหรองั้นดีทีหลังฉันจะได้ไม่ใส่เพราะมันยังไงก็มองไม่เห็น
ถูกแต่ระวังโปรดระวังนิดนึงอาจจะมีพวงองุ่นไหลลงมานะ
โอ้ยไม่เป็นไรนั่นฉันแท็บไว้ดีมากเลย
นั่นแหละเห็นไหมล่ะฉันก็จับผิดนายได้แล้ว
<laughs>
บอส
ไอเดชา
พี่สวัสดีพี่
น้าไปดูไหมน้าไปดูเลยไหมน้าไปดูเลยไหมจะได้ไปดูกับฉันว่าฉันมีพวงหรือเปล่า
ฉันไม่จำเป็นต้องดูนะฉันลองจับดูได้ไหมเดี๋ยวฉันก็จะวัดได้เองว่ามันมีหรือไม่มีนะ
น้าจะมาจับ
พี่ชอบแนวนี้เหรอ
ไม่
พี่ชอบแนวนี้อยู่แล้วนี่ผมรู้
แนวไหนวะ
เนี่ยแนวเนี้ย
แนวเฮียอะไรวะ
คุณเกียร์นะเขาบอกว่าฉันเป็นสาว
เฮ้ยปั๊มหอยฮัลโหล
สาวอะไรนะ
ฉันบอกว่าเขาบอกว่าฉันเป็นสาวมีดุลเอ้า ไปไหนกันแล้วอ่ะไปแล้ว
ไปปั๊มหอยไง
ปั๊มหอยหมายถึงเอามือไปปั๊มหอยอะนะ
ไม่มันเป็นการปั๊มหอยอ่ะแบบวิดพื้นนิดนึงนะรู้จักไหมวิดพื้นอ่ะ
อ่าฮะรู้จักนะ
มีอะไรโทรมาหาฉันละกันฉันเบอร์99นะ
อันนี้
99แล้วก็เติม9ไปอีกตัวหนึ่งนะ
ถ้าไม่มีอะไรโทรได้ไหมนะ
ได้สิ ฉันว่างอยู่นะช่วงนี้
<laughs> ดีเลยก็เมื่อวานฉันบอกว่าฉันอยากรู้ว่าน้าทำงานอะไรน้าพาฉันไปได้ไหม
ฉันจะพาไป ก็ต่อเมื่อมันมีงานนะแต่ตอนนี้ฉันไม่มีงานนะ นายเอาเบอร์นายมาแล้วกันเดี๋ยวฉันจะโทรหานาย93ตัวนะ อย่าโทรผิดเป็น94ตัวนะมันจะมีลิงรับ
อืม อ้าวเบอร์น้าหายไปแล้ว
999นะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
อันนี้ป่ะนะ
ได้เลยลำ
น้าจะไปไหนอ่ะ
ฉันจะ save เบอร์นายไว้
น้าเลิกเรียกฉันว่านายฉันไม่ใช่ผู้ชายนะ ชื่อจริงฉันชื่อซิลีนนะซิลีน ฉันไม่ใช่ผู้ชายนะเลิกเรียกฉัน ว่านายได้แล้ว
ได้ครับพี่
นะอย่างเงียบสิ แอบเมมชื่อฉันไว้อัครเดชใช่ไหมนะเลยเมมนานขนาดนี้
ฉัน save เบอร์อยู่นะ ฉัน save เบอร์อยู่นะ
นะ save ว่าอะไร
save ว่ารำนะ
นะต้อง ถ่ายมาให้ฉันดูด้วยนะว่านะ save ไว้ว่าอะไรถ้าฉันเห็นแล้วนะเรียก
ถ้าเกิดว่าฉันถ่ายแล้วฉันจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะตอนนี้ฉันยังไม่ปวดนะ
ฉันหมายถึงถ่ายรูปหน้าจอน่ะนะ
อยากให้ถ่ายอย่างอื่นด้วยไหม
ถ่ายอะไรนะ ไอ้จ้อนนะเหรอ
อยากลองดูไหมล่ะฉันจะถ่ายให้เธอนะ
น้าถ่ายแล้วนับโทษเล่นทวิตเลยเดี๋ยวฉันไปดู
ฉันให้เธอดูได้คนเดียวแต่ฉันไม่นี่หรอก ฉันไม่มีวันที่จะเอาของของฉันนะไปประจานตัวเองหรอกนะว่ามันใหญ่โตขนาดไหนนะ
โหใหญ่มากเลยนะ
ฉันไม่อยากให้ใครเป็นปมด้อยในชีวิตนะ
มันเหมือนไอ้นี่ไหมนะเหมือนไส้กรอกมินิไหม
แล้วชอบกินไหมล่ะ
<laughs> อันนี้ฉันไม่ค่อยชอบกิน มินินะ
มันก็ต้องดูก่อนว่าตอนทอดแล้วมันพองตัวหรือเปล่า
อ๋อ
ไหนลองให้ลงหม้อได้ไหม
ลงหม้อ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีเฟรมเขาไปปั๊มหอยอะไรก็ไม่รู้อะ
น่าจะงานร้านครับนะ
ฉันไม่ค่อยชอบกินไส้กรอกมินินะชอบกินไส้กรอก มันใหญ่ดี
ไม่แน่นะเธออาจจะต้องให้ฉันลองลงหม้อเธอดูนะเธอจะได้รู้ว่ามันใหญ่หรือไม่ใหญ่นะเพราะมันสามารถพองตัว
ลงหม้อเหรอ เหมือน
ผมไปแล้วครับทุกคน
ได้นะ
เหมือนซุกี้หม้อรวมไหมนะ
เจอพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับ
ไม่เป็นหม้อของเธอเลยนะ
ครับ ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับขอให้ฟันหายปวดครับ
หม้อที่มีแค่เธอที่มี
หม้อของฉันที่ฉันมี
เธอมีไหมล่ะหม้อนะหรือว่าเธอมีหลุมแบ็คโฮอย่างเดียว
โอ้ <laughs> ฉันบอกเลยนะฉันอาขาทีรถ10 ล้อนะกลับลำเลยอ่ะ
มันแค่ไป
ฮะ มันกลับเข้าไปกลับลำข้างในนะ
ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่าฉันดูรู้สึกไม่ดีเลย <laughs> โอ้ดาว75ดวงครับ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะแล้วไว้เจอกันนะคุณลำ แล้วคนนี้คือใครนะ
ดีครับนะ
สวัสดีครับ อันนี้มาจากอนาคตเหรอครับเนี่ย
ไม่ค่ะหนูอยู่ที่นี่
ชื่ออะไรครับ
หนูชายเย็นครับ
เอ๊ะลูกชายชักเหรอ
ลูกเด็กดิชาลีครับ
อ๋อโอเคครับโชคดีครับ
ครับ
อีแม่มันมาอย่างวะเนี่ย มันพวกกูล้นเกินไปก็เป็นลงกับมีสิ คุณมาแล้วทำไมไม่โทรหาผมครับ
มันยุ่งวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งอยู่ครับขอโทษนะ
ก็คือจะไม่เอาเขาใช่ไหม
ไอ้มันยุ่งจริงๆแล้วก็แบบว่าเหม่อแล้วก็ทำ
ใครคะ
หยุดแก้ตัวสักที และอยู่ที่ไหน
อันนี้อยู่บนรถกับตู้
แล้วเดี๋ยวจะไปไหนต่อ
ร้านกันร้านกับเพื่อน
งานร้านเสร็จแล้วโทรมาได้ไหม
ได้ค่ะได้
หรือมาหาที่สภาได้ไหม
เออถ้ามันเสร็จนะ
แล้วจะไม่เสร็จเลยใช่ไหม
ก็น่าจะงัด
อ่ะเดี๋ยวไปงัดร้านไหนส่งโลมา เดี๋ยวไปเชียร์ ได้ไหมล่ะอ่ะ
ตอนนี้อยู่
ทำไม
ได้มันไปขับตลอดอ่ะเดี๋ยวส่งให้
โอเค